เก็บไว้ก่อนเก็บภาพไว้ก่อน อันนี้เป็นมะระจีนที่ เราเพาะเมล็ด มันก็ต้องเพาะเมล็ดสิเนาะ <laughs> ต้องถ่ายเก็บไว้ก่อนเอาขึ้นปกคลิปไว้ก่อน เป็นผลงาน ที่แสนจะภูมิใจ ส่วนมากก็ได้น้ำหมักเศษอาหาร ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจ๊ะ ใส่ไปเถอะ ผสมกันแบบ ไม่มีสูตรตายตัวอยู่แล้ว เจือๆจางๆก็ได้ใส่บ่อยๆ3 วันครั้ง7 วันครั้ง แล้วเราเพาะไว้อีกเยอะ เพาะมะระจีนไว้อีกเยอะแยะตะแปะเป็นลมเลยนะ นี่ กว่าจะจัดลากดึงเถาเข้ามานะ เขาไปพันอยู่กับน้องบีอ่ะ ไปพันกับเสาวรสน้องบีช่องแม่บีปลูกผัก เราไปดึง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 ลาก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 มาเนี่ยจัดระเบียบสังคมซะหน่อย เป็นไงจ๊ะ เขาก็ยังติดดงติดดอก ติดดอกเดี๋ยวกันดอกตัวผู้ดอกตัวเมีย เดี๋ยวก็ผสมกัน เราไม่ได้เอาอะไร มาห่อมาครอบมาคลุมนะ เรายังไม่ได้ลองตัดกิ่งปักชำเลย หรือตัดไปแล้วก็ไม่รู้พี่ติ๊ดเนี่ยพี่ติ๊ดบอกลองให้ตัดกิ่งปักชำดูสิจะติดไหมอะไรแบบนี้ เดี๋ยว ตัดไปแล้วยังก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน อุ้ยเป็นแต่งามคักเนาะมะระจีน ต้องถ่ายคลิปสั้นเก็บไว้ด้วยนะรู้เปล่า พามาชมเฉยๆ พามาเบิงพามาเบิง ต้องเอาขึ้นปกคลิปเอาไว้ เดี๋ยวเราก็จะพา ดูนู่นนี่นี่นั่น
Morning.
ว้าย Good morning
Morning.
ป๊าป๊ารดน้ำป๊าป๊ารดน้ำ เมื่อวานให้ป๊าป๊าไปซื้อไม้รวกมาละไม้ไผ่ เอาไว้ปัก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 ทำค้างให้พวกพืชต่างๆส่วนมะระนี่ เอา ต้นส้ม กับ นี่เป็นค้าง <laughs> ขอใส่เป็นค้างหน่อย เดี๋ยวเราจะได้กินเราเก็บลูกสุกไปเพาะเมล็ดละ เอาเก็บไว้ ตอนนี้ปลูกมะระไว้รอบบ้านเลย หลายหม่องเลย พอดีมีเมล็ดมะระ เยอะ ก็เอาไปจุ่ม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 ไว้ อันนี้กี่ต้นก็ไม่รู้ พอปลูกไว้หม่องนู้นน่ะ สวยงาม เดี๋ยวเราก็ได้กินใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะทุกคนใครสนใจขนมขนม ก็ไปที่ช่องแม่บีปลูกผัก หรือครัวแม่บีอาหารใต้ก็ได้ ไปช่วยอุดหนุนแม่บีหน่อย แม่บีคนเก่งคนขยันตอนนี้ก็รอลุ้นว่าจะได้กินเสาวรสของน้องบีหรือเปล่า อันเนี้ยเห็นป่ะมะระมันมาเลื้อยพันกับน้องบี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยดึง นี่กว่าจะลากมาได้นะ กว่าจะลากมาแล้วมาจัดระเบียบแบบเนี้ย เนี่ย ต้องจัดระเบียบขึ้นปกคลิปมันจะได้สวยๆไงดึงลาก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 มา ดึงค่อยๆดึงนะเดี๋ยวขาด ค่อยๆดึงค่อยๆลากมา สวยงามไหมจ๊ะ เป็นความภาคภูมิใจของคนรักการปลูกโดยแท้จริง เวลาเห็นต้นพืชของเรามันติดดอกออกผลแล้วมันก็ชื่นใจมีความสุขถึงแม้ว่าจะรอ จะใช้เวลารอกว่าจะได้กิน <laughs> เห็นไหมเหมือนใครโอ้ยอยากกินสับปะรดไม่แน่ใจว่าสับปะรดตลาดจะเป็นยังไงโอ้ปลูกสับปะรดกินเองมันรอไปเถอะ8 เดือนถึง1 ปีรอ <laughs> มันรอนานอย่างเงี้ย สับปะรดนี่กว่าจะ ปลูกจะจุกจะ ปีนึงอะเอาเฉลี่ยนะปีนึงแล้วกันกว่าจะได้กินสับปะรด <laughs> เอาคนที่เขาบอกว่าอะไรบ้างไปเดินไปหาซื้อตลาดเถอะนั่นแหละก็จริงของเขาอ่ะอันนี้ปลูกอ่ะปลูกกินเองแล้วมันจะทำให้รู้สึก ถ้ามันติดผลมาก็จะมีความสุข เท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก นะพวกเรา อันนี้เอาขึ้นปกคลิปไปก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปสั้นไปด้วยนะจ๊ะทุกคน ถ่ายคลิปสั้นสลับคลิปยาวไว้นะ หูบอมันเป็นการบันทึกพืชผักต่างๆของเราได้เป็นอย่างดีพืชผักต่างๆของเราเนี่ย มันก็จะอยู่ในคลิป ในวิดีโอ ของเราย้อนไปดูเวลาแก่เฒ่าชรา ไม่ได้ทำช่องแล้วก็ย้อนดู คนไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ทำซะนะจ๊ะ เป็นตางามคัก แม่เอ๋ยงามจริง งามเหนือสิ่ง เปรียบเลย เกินหาคำใดเอ่ยมาเฉลยคำอ้าง แม่อรชรงามเหมือนกินนอนเยืองร่าง ยนพักแม่แลค้างสวงสล่างเต็งตึง ไปละยังไม่ได้รดน้ำเลยเดี๋ยวรดน้ำก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปสั้นลงอีกช่อง เก็บเอาไว้นะจ๊ะทุกคน แค่นี้นะ สู้ไปด้วยกันฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ รับรองได้ไม่ผิดหวังได้ความรู้ใหม่ๆเยอะแยะตะแปะเป็นลม ไปละ